สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมย์ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ วันนี้วันศุกร์ อากาศสดใสมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ดูทะเลฝั่งนู้นแล้วก็ดูขอบฟ้าฝั่งนู้นนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เห็นแสงเริ่มกลับมาแล้วค่ะทุกคนฝั่งนู้นคือสวยมากๆเลยค่ะ ยอดเขาฝั่งนี้ก็สวยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะลากภาพยาวๆเลยนะ ให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ คือมันสวย มากๆเลยค่ะทุกคนดูโอ้ย สวยจริงไม่จกตาค่ะ วันนี้อากาศดี เห็นกันแล้วใช่ไหมคะทุกคนคือสวยมากๆเลยค่ะ เป็นแสงแดดนะคะ บนยอดภูเขาค่ะทุกคนเริ่มกลับมาแล้วนะคะ โอ้ยดีใจมากแต่ว่าหนาวมากค่ะ ในขณะที่เมย์อัดคลิปอยู่เนี่ยก็ประมาณนะคะ ประมาณนะ <laughs> ประมาณ สิบสอง องศาค่ะทุกคนก็คือหนาวนะคะ แต่ก็เป็นวันที่สดใสนะคะ ทุกคนเมย์จะบอกว่าเมื่อคืนเมย์นอนเร็วมากเลยนะคะสี่ทุ่มครึ่งเกือบเกือบห้าทุ่มเมย์ก็ครึบหลับแล้วค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า อากาศมันดีด้วยมั้งคะ มันก็เลยแบบ นอนหลับสนิทนะคะ เมื่อคืน วันนี้ตื่นมาก็เต้นคลิปคลิปสั้นเลยนะคะทุกคน คืออารมณ์ดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ก็เป็นวันที่สุขใจของหลายๆคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เมย์ก็เข้ามาทักทายเพื่อนๆทุกคนเป็นประจำนะคะ พยายามจะเข้ามาทักทายเพื่อนๆแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ช่วงบ่ายนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเข้าไปในเมืองนะคะ ไปหาแม่คือแม่โทรมานะคะ ก็คือให้ไปกินข้าวบ้านแม่นะคะ ก่อนที่เมย์จะกลับไทยนะคะ คือจริงๆอะเมย์ยังไม่ได้กลับตอนนี้นะคะ แต่ว่าแม่แกชวนนะคะ ก็เลยต้องไปวันนี้อาจจะลงคลิปนี้นะคะ แล้วก็ลงคลิปไปดูกวางนะคะ ทุกคนเป็นคลิปเก่านะคะ แต่เดี๋ยวเมย์จะลงให้ค่ะ ทุกคนวันศุกร์อย่างเงี้ยแม่ก็จะชอบโทรมานะคะ ให้ไปกินข้าวที่บ้าน ถ้านางสะดวกนะคะ แม่แม่ของแม่แม่ของแฟนเมย์นะคะ ทุกคนก็เข้ามาทักทายเพื่อนๆกันเป็นประจำเลยนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะวันศุกร์แล้ว บางคนถามว่าทำไมเมย์อัดคลิปสายจัง ทำไมเมย์ทักทายสายจังใช่ไหมคะอ่ะเมย์จะตอบเลยนะคะ เมย์ตอนนี้คือเมย์อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ทุกคน เวลาที่เมย์โพสต์อะไรไป เวลามันก็จะช้ากว่าเมืองไทย ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ ทุกๆเช้าที่เมย์ตื่นมานะคะ เมย์ก็จะทักทายเพื่อนๆ นั่นคือเวลา เก้าโมง สิบโมงของประเทศนอร์เวย์นะคะ อาจจะเป็นเวลาไทยประมาณเที่ยงหรือประมาณบ่ายๆสองบ่ายสามอะไรประมาณนี้คือเวลามันอาจจะคลาดเคลื่อนกันนะคะ เพราะว่าเมย์อยู่ต่างประเทศค่ะ บางคนก็คิดว่าอุ้ยทำไมเมย์ทักทายสายจัง อันนี้ก็ได้คำตอบจากเมย์แล้วนะคะ ทุกคน แล้วเมย์มั่นใจเลยนะคะว่าแดดจะกลับมาภายในอาทิตย์หน้าแน่นอน เราจะได้เห็นแดดเต็มๆเลยนะคะ เวลาที่มันมีแดดเต็มๆเนี่ยแล้วเวลาเราถ่ายรูปอะทุกคนคือมันสวยนะคะ แต่คือตอนนี้แดดมันกลับมาประมาณ สองสาม ชั่วโมง แต่คือไม่ใช่ว่าแดดแบบเปรี้ยงๆนะคะ ก็คือแบบเป็นแสงสว่างกลับมานิดหน่อยก็คือสวยค่ะทุกคน รออีกนิดนึงนะคะ อดใจรออีกนิดนึงค่ะ แล้วมุมเนี้ยคือมุมโปรดเลยนะคะ ทุกคนเมย์ชอบมานั่งมุมนี้อัดคลิปทักทายเพื่อนๆ แล้วก็เหลือกตาไปมอง บนยอดภูเขาด้วยนะคะ คือมันสวยจริงๆค่ะทุกคน แต่ความสวยก็มากับความหนาวนะคะ ทุกคนทุกคนก็รู้ว่าตอนนี้คืออากาศติดลบนะคะ มันเป็นช่วง winter ของประเทศนอร์เวย์ค่ะทุกคน อดใจรออีกนิดนึงนะคะ winter ก็ถ่ายรูปได้ค่ะ แต่ ขอให้อุณหภูมิอ่ะมันลดกว่านี้นิดนึงได้ได้ไหมเอ่ย ถ้าอุณหภูมิมันลดเหลือสักลบห้าลบแปดอย่างเงี้ยเออโอเคเมย์ยังสู้ไหวนะคะเมย์ยังออกไปถ่ายรูปยังออกไปเดินไหว แต่ถ้ามันติดลบเกินสิบขึ้นไปไงทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราเดินอยู่ข้างนอกนานๆเนี่ย มันเย็นนะคะ แล้วมันก็หนาวมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะ เมย์จะเก็บภาพยอดบนภูเขาเนาะมาฝากเพื่อนๆ คือมันสวยจริงๆค่ะ ก็เข้ามาทักทายเพื่อนๆนะคะ วันศุกร์ก็ขอให้ทุกคนสุขกายสบายใจทุกคนเลยนะคะ ขอให้เป็นวันพักผ่อนที่ดีของทุกคนเลย แล้วก็เดี๋ยวประมาณสักบ่ายๆเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเมย์ จะลงคลิปตอนพี่ไปดูกวางให้นะคะ ทุกคนก็เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆนะคะ เพราะบ้านเมย์ถ้าเปรียบเสมือนก็คือเหมือนอยู่ต่างจังหวัดค่ะ ก็จะได้เห็นกวางลงมานะคะ แต่ย้ำก่อนนะว่าเป็นคลิปเก่านะคะ มีคนขอคลิปกวางมา คลิปนี้เมย์ก็ต้องไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ แล้วก็ดูคลิปสั้นเมย์ด้วยนะ แล้วอ้ออย่าลืม คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเมย์พูดอะไรบ้างนะคะ เช้านี้เมย์ทักทายอะไรเพื่อนๆบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ คอมเมนต์มาเยอะๆเลย เมย์อยากอ่านคอมเมนต์ เมย์อยากตอบคอมเมนต์ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สุขกายสบายใจกับวันศุกร์นะคะ จากเมย์ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะทุกคน